สำหรับบางคน เวลามีเงิน ก็ไม่ค่อยจะมีเวลา เมื่อมีเวลาก็ไม่ค่อยจะมีเงิน และเมื่อมีทั้งเงินและเวลา ก็อาจจะไม่เหลือเรี่ยวแรง เสาร์อาทิตย์นี้ของหลายคน คงเลือกพักผ่อนอยู่กับบ้าน ครอบครัว ให้หายเหนื่อยจากงานประจำที่ผ่านมาทั้งอาทิตย์ แต่ผมเลือกที่จะออกไป กอดลมห่มฟ้า ลุยฝน ลุยฝุ่น ทำในสิ่งที่ชอบ หาประสบการณ์ใหม่ๆ เท่าที่โอกาสจะมี จะกี่ล้อ จะรถเล็ก รถใหญ่ก็คงไม่เกี่ยว ขอแค่มีใจรักในการเดินทาง เกาะช้างจังหวัดตราด คือปลายทางที่ผมเลือกในทริปนี้ หนึ่งในเกาะทางทะเลตะวันออกของประเทศไทย เราออกเดินทางกันตั้งแต่ตีห้าของเช้ามืดวันเสาร์เลือกเส้นทางมีนบุรี ฉะเชิงเทราไปลองเส้นทางใหม่ๆ จากเส้นบางนาตราดที่ผมคุ้นเคย ร้านอาหารเล็กๆทั่วไปริมข้างทาง คือที่ที่เราเลือกพัก หาอะไรลองท้องเป็นมื้อเช้า อาหารปักใต้ง่ายๆ รสชาติพอใช้ได้ ก็พอจะทำให้เรามีแรงเดินสู่เป้าหมายต่อไป บนเส้นทางใหม่ๆที่เราไม่คุ้นเคย เราอาจจะเจอกับสิ่งใหม่ๆที่เรานึกไม่ถึง อย่างบรรยากาศด้านหลังของร้านแห่งนี้ หก ชั่วโมงของการเดินทาง กับระยะทางกว่า สามร้อยสามสิบ กิโลเมตร พร้อมก็ขี่ เหนื่อยก็พัก น้ำมันหมดก็เติม ที่ไหนแปลกตาก็แวะดู เราทั้งคู่ก็มาถึงท่าเรือไปเกาะช้างก่อนเที่ยง ฟ้าฝนค่อนข้างเป็นใจ รถราไม่มาก แดดเผาเราทั้งคู่สุกกำลังดี นั่งเรือประมาณ สี่สิบ นาทีก็มาถึงเกาะ ที่นี่ ผู้คนส่วนใหญ่เมื่อออกจากท่าเรือมักจะเลี้ยวไปทางขวา ก็คงเพราะมีรีสอร์ทที่สวยงาม ร้านอาหารและสิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียบพร้อม แต่เราเลือกที่จะเลี้ยวซ้าย ไปทางฝั่งที่เขาว่าไม่ค่อยจะมีอะไร แล้วเราก็พบว่ามันไม่มี ความวุ่นวาย มาถึงสลักเพชร หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าหมู่บ้านกลับรถ เพราะคนส่วนใหญ่คิดว่าไม่มีอะไร แต่พอเราตัดสินใจวิ่งเข้าไป ยิ่งเข้าไป ก็จะพบกับธรรมชาติที่สมบูรณ์อยู่สองข้างทาง วิ่งผ่านถนนที่ฝั่งหนึ่งเลียบภูเขา กับอีกด้านที่เป็นทะเล มันช่างเป็นการชมแสงอาทิตย์ยามเย็นที่สวยงามเหนือคำบรรยายเลยทีเดียว แต่เส้นทางไปสู่ความสวยงามและความสงบก็ไม่ได้ราบเรียบเสมอไป ความสวยงามของปลายทางคือรางวัลและความทรงจำดีๆที่ตอบแทน ส่วนอุปสรรคคือเรื่องราวที่จะถูกนำมาโม้มาเล่ากันต่ออย่างไม่รู้จบ เราพักกันแบบง่ายๆ เป็นโฮมสเตย์ มีแค่สิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐาน ไม่มีห้องกั้นเป็นส่วนตัว กับค่าใช้จ่ายต่อคนที่ไม่มากจนเกินไปสำหรับเราสองคน และกับบรรยากาศแบบบ้านๆติดริมทะเล ดินเนอร์ไฮไลท์ของเราคืนนี้ คืออาหารทะเลพื้นๆทั่วไป ที่หาได้จากบนเกาะ แต่บางอย่างก็หาได้ไม่ง่ายเลยจากที่ที่เรามา รสชาติของเจ้าปลาเปียะหรือปลาอ่างเปาทอดน้ำปลากับข้าวสวยร้อนๆ มันช่างเป็นสิ่งตอบแทนที่คุ้มค่า กับความเหนื่อยที่เราผ่านมาทั้งวันเลยทีเดียว การตื่นเช้าในวันหยุด เริ่มต้นวันใหม่กับคนที่ใช่ในบรรยากาศที่แตกต่าง มันคือความสุขที่ช่วยให้เราหลุดพ้นจากชีวิตประจำวันได้บ้าง ถึงแม้จะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆก็ตาม กับการมาถึงเกาะช้างแล้วเลี้ยวซ้าย ยังมีสถานที่ที่น่าสนใจรอให้เราเข้าไปสัมผัสอีกหลายแห่ง ป่าโกงกางที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเป็นพิเศษ เมื่อมาในวันที่ท้องฟ้าเป็นสีฟ้า ภูเขาสีเขียว เส้นทางเดินสีแดงที่ทอดยาวไปในทะเล มันช่างเป็นความงดงาม และความสมบูรณ์ที่ลงตัว ประภาคาร เอกลักษณ์ของเกาะช้างเลี้ยวซ้าย ก็เป็นอีกสถานที่ที่ต้องแวะเข้าไปเช็คอิน เรามารู้ตัวกันอีกทีก็บ่ายแก่ๆ จึงต้องรีบเดินทางออกจากเกาะ และครั้งนี้พายุฝนก็มาช่วยทำให้การเดินทางกลับของเราเป็นไปอย่างชุ่มฉ่ำ เสาร์อาทิตย์นี้ของผมกับมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ระยะทางไปกลับเกือบ แปดร้อย กิโลเมตร และค่าใช้จ่าย สามพัน กว่าบาท ผมได้อะไร เสียตังค์ เหนื่อย เปียก ร้อน ยุงกัด แต่มันคืออีกหนึ่งความทรงจำที่คุ้มค่า อีกหนึ่งเส้นทางที่ได้ออกไป สุขตามอัตภาพในแบบที่เรามี ออกไปสุขกับคนข้างๆ ที่เข้าใจเรา มาคิดดูแล้วว่าเราออกมาเพื่ออะไร เพื่อฟ้า เพื่อน้ำ เพื่อทะเล เพื่อฟังเสียงลม เพื่อประสบการณ์ เพื่อความสุข เพื่อหนี เพื่อคนที่ใช่ หรือเพื่อสิ่งนี้
กับคนที่ใช่การแตกต่างที่แต่ละคนจะมีความสวยงามของเมืองไทยยังมีอีกมากมายที่รอให้เราไปสัมผัสคิดถึงทะเลลมเบาๆความสงบจังหวะเอกลักษณ์ไฮไลท์ของเราในทริปนี้คือการได้มาสัมผัสกับเส้นทางถนนเฉลิมบูรพาชลทิศที่เขาว่าเป็นถนนเลียบชายทะเลที่สวยที่สุดของเมืองไทย และมันก็สวยอย่างที่นักเดินทางประสบการณ์อันน้อยนิดอย่างเราจะเคยพบเจอ